เหตุการณ์แผ่นดินไหวและตึกถล่มในกรุงเทพมหานครในครั้งนี้ วันนี้กระทบไปถึงเรื่องของการท่องเที่ยว ต่างชาติกลัวครับ ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยอีกเมื่อไหร่ เรื่องของอสังหาริมทรัพย์วันนี้อยู่ในภาวะชะงักงัน เห็นไหมครับว่ามันเริ่มที่จะลามไปสู่ภาคส่วนอื่นๆ การที่ผมออกมาพูดวันนี้เพื่ออะไรครับ ความผิดพลาดโดยส่วนใหญ่เกิดจากน้ำมือมนุษย์ เพราะฉะนั้นพวกเราอย่าประมาท การทำอะไรก็แล้วแต่ อย่าคิดว่าก็แค่นี้เอง มันไม่เกิดหรอก อย่าใช้คำถามแบบนี้ครับ ให้เราคิดเสมอว่า ถ้าเราทำไม่ดี ผลลัพธ์ออกมาถ้ามันส่งผลเสียทำให้เกิดความเสียหาย อะไรจะตามมา พวกเราต้องตั้งคำถามกับตัวเองแบบนี้ครับ